สวัสดีครับ พบกับ Sustainability Biweekly Update โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยสำหรับประเด็นสำคัญในฉบับนี้นะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดตัว SET ESG Rating ซึ่งเป็นผลการประเมินการดำเนินการด้านความยั่งยืนของบริษัทจดทะเบียน ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้จัดทำขึ้น โดยประเมินผลจากข้อมูลการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาลหรือ ESG โดยจำแนกออกเป็น 4 ระดับ ได้แก่ Triple B A Double A และ Triple A ซึ่งมีเกณฑ์การพิจารณาจากการตอบแบบสอบถามการดำเนินการด้านความยั่งยืน และคุณสมบัติของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งจะเผยแพร่ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ปัจจุบันหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านการเงินหันมาให้ความสำคัญกับการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่นักลงทุนมากขึ้น ซึ่งบริษัทจดทะเบียนที่ดำเนินการด้านความยั่งยืน จะต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดกิจกรรมฟอกเขียวหรือที่เรียกว่า Green Washing โดยจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบและการติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับชื่อเสียงของบริษัท สำหรับประเด็นด้านความยั่งยืนอื่นๆ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Sustainability Biweekly Update ที่เว็บไซต์ของศูนย์วิจัยกสิกรไทยขอบคุณครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ